อืมดีใจดีใจลูกดิ๊กไปแล้วค่ะ ไปแล้วเนี่ย หนูไปกันแล้วไงเหลือน้องเหลือน้อง มา ดีๆดิจะได้จะได้ใส่ดีไหมเนี่ย อือหืออือหือ อือหืออือหือ โดนโดน โดนโดริบอลจัดการ โดริบอลจัดการแล้วโดริบอลจัดการแล้ว รอด้วยนะรอด้วยนะออกอ่ะ แมวเห็นแมวอีกแล้ว เห็นแมวอีกแล้วเห็นแมวอีกแล้ว เห็นแมวอีกแล้วอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวล้ม ดูมันดิ เดี๋ยวล้ม ปัดโธ่ วิ่งทุกวัน ตัวต้นเหตุไปไหนละ ตัวต้นเหตุให้วิ่งไปไหนละอ๋อขึ้นขึ้นไปดูอ่ะ ลงมาเดี๋ยวเขาว่าเอา ดูลิงดูลิง มันหนีไปแล้ว วิ่งทุกวัน ไม่เคยห่วงแม่เลยว่าจะล้มไม่ล้มเนี่ย เหนื่อย สภาพแม่ก่อนโอ้สภาพ ไม่ไหวเลย อ่าอ่าไปเห่าเขา ไปเห่าเขาอ่าอ่าอ่า อ่า เฮ้ยรอด้วยรอด้วย <laughs> เข้ารกเข้าป่าโอ้ยแล้วแม่เข้าได้ไหม ปะโถ รอด้วย รอด้วยรอด้วย หนูลากไปสิ รอด้วยรอด้วย ไม่รอเลย โอ้ย ไม่เข้าโอ้โหจะเข้าไปนะแดดมันร้อน ดูมัน แดดเปรี้ยงเลย ออกกำลังกายเดิน สบายสบายยี่สิบนาที เดินชิวๆอีกยี่สิบนาที โอ้ยี่สิบนาทีหลังนี่ ไม่ไหวเลยครับโอ้โอ้โอ้ยเข้าไม่ได้ เดินออกมาแม่เข้าไม่ได้โอ้ดูมันดูมัน อืม ยี่สิบนาทีหลังนี่ ออกกำลังกายแบบหนักมาก ดูดิเข้ารกเข้าป่าหนักไม่หนักไม่รู้อะเข้ารกเข้าป่าเอาเอา เอา ฉุดกระชากลากถู โอ้ยมันมีตัวอะไรไหมเนี่ยลากเข้ามาเอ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 า ดูมันสิ ดูมัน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  โอ้แม่นั่งแล้วนะโอ้ยโธ่จะนั่งก็ไม่ได้นั่งเอาเอา เห็นไหมเนี่ยแดดร้อน เร็ว เร็วแม่นั่งรอแล้ว แม่ให้แม่นั่งรอก่อนเร็วเร็วแม่นั่งรอก่อนแล้วนะ โอ้ยไม่ต้องเลยอุ้ยลูกแม่หงายท้องกระเด็นร่วง <laughs> โอ้ยร้อน เข้าไปแม่จะขังไว้ในนี้เลย มันซนจริงๆขังเลยขังเลยเข้าไปนะประตูปิดนะไม่ต้องออกเลย ซนจริงๆดูมันสิ ร้อน โอ้ยรอด้วย รอด้วย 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 ไปไปเร็ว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  เดินทางนี้ไม่ได้แม่ออกไม่ได้ ไปเดินเร็วเดี๋ยวไฟดูด เดินข้างเสาไฟอยู่เนี่ย ไปละแม่ไปละหมาไม่ไปแม่ไปละ ไปกลับบ้านเลยโอ้โหไม่เอาแล้วไปเร็วๆกลับบ้าน ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปรถมาแล้วรถมา รถมานะ ไปกลับบ้านเราเร็ว ไปกลับบ้านกัน ไปเร็วกลับบ้านกันไป ไปเร็วกลับบ้านกัน กลับบ้าน กลับบ้านกันไปเร็ว กลับบ้านกันเร็ว กลับบ้านกันเร็ว ไปกลับบ้านกัน กลับบ้าน ไปกลับบ้านได้แล้ว นั่งรออะไรฮะ ไปกลับบ้านกันเร็ว กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านกันไปเร็ว ไปกลับบ้านเร็ว เร็ว ไปแม่ไปแล้วนะ บราวนี่ไม่ไปแม่ไปแล้วนะ โอ้ยลมเย็นลมเย็นโอ้ไม่ไปแล้วทางนั้นน่ะร้อน ไป ไปเถอะกลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะเร็ว เร็ว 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 โอ้ยลมเย็นลมเย็น ลมเย็นมากไป ลมเย็น เร็ว ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยว กลับบ้าน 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 ไปเร็ว กลับบ้านกัน ไปนั่งรออะไรไปไปเถอะกลับบ้านกันไปเร็วกลับบ้านไปเร็วเร็วโอ้ยไม่ไปแล้วตรงนั้นนะแดดร้อนโอ้โหแดดร้อนมากนะคะแดดมันร้อนมากนะคะแดดร้อนเท้านะคะไม่ร้อนเท้าเหรอเนี่ยฮะร้อนไหมอ๋อไม่ร้อนไปกลับบ้านเถอะไปกลับบ้านเถอะกลับบ้านกันเถอะเร็วไปกลับบ้านเถอะเร็วแดดร้อนแล้วเร็วไปกลับบ้านเถอะเร็วกลับบ้านเถอะไม่มีใครอยู่ไปเถอะเร็วไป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 เร็วกลับบ้านกันเร็วกลับบ้านกันอืมกลับบ้านกลับบ้านเร็วร้อนแดดมาเร็วกลับบ้านเร็วโอ้ยโอ้ยดูมันลากโอ้ยเร็วกลับบ้านกันไปเร็วไปเร็วกลับบ้านเร็วไปกลับบ้านกันกลับบ้านเร็วเร็วไปดื้อแล้วเด็กดื้อแล้วเด็กดื้อแล้วเด็กดื้อแล้วไปไปกลับบ้านกันเร็วไปเร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้านไปไปเร็ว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 กลับบ้านมันร้อนแล้วแดดร้อนมานั่งทำอะไรแดดร้อนพูดไม่ฟังอีหมาไอ้หมา โอ้ย อืม มาข้ามมาออกมา ออกมา ดูมันดูมัน โอ้ มันลื่นนะมันเขียวเขียวเนี่ยมันลื่น มันลื่น บอกมันลื่นเขียวเขียวนะมันลื่น ล้มหัวฟาดไป ไปเร็วไปนี่มานี่มานี่ มานี่ดื้อดื้อมันดื้อไปกลับบ้านเลย ดื้อ เร็วเลยกลับบ้าน ดื้อ กลับบ้านเลย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่รู้แม่กลับแล้ว เอาตกท่อไม่รู้นะเอาเอา เร็วข้ามมา ข้ามมาเร็วๆก็เดินหลบมาสิเดินหลบท่อมาสิ โอ้ ไปแล้วแม่กลับบ้านแล้ว หมาไม่กลับแม่กลับแล้ว เร็วโหลมเย็นมากเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว โอ้ยลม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 ดีมาก โอ้ลมเย็นชื่นใจ ลมเย็นชื่นใจ เห็นอีกแล้วเห็นแมวอีกแล้ว เห็นแมวอีกแล้วอยู่ใต้ท้องรถ เฮ้ยหยดทำไม เห็นแมวเห็นแมวอาการ อาการของคนเห็นแมว ไปเข้าบ้านเถอะไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก ไปเข้าบ้านเราไป ไปเร็วเข้าบ้านเรา เข้าบ้านเข้าบ้าน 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 เราจะได้เข้าบ้านไหมเนี่ย เราจะได้เข้าบ้านไหมเนี่ย ไม่เอาไม่ไปแล้ว ดูมันดูมัน ดูมัน ไม่ไป เข้าบ้านเลย เข้ามาเลย ไปเลย เข้าบ้านเลยไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว เราจะได้